PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะ พบกับ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นเทปพิเศษค่ะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับปรากฏการณ์ครั้งสำคัญนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับทุกคนในชุมชนคนดาวเทียมของเรา โดยเฉพาะคุณเพื่อนช่างและผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมของ PSI และก็ขีดเส้นใต้สำหรับคนที่ใช้ O2 Digital HD ค่ะ เพราะเนื่องจากปรากฏการณ์ที่ว่านี้ก็คือ PSI ยักษ์ใหญ่ของวงการจานดาวเทียมที่มีฐานผู้ใช้มากที่สุดถึง 14 ล้านครัวเรือนนะคะ จับมือกับ CTH ค่ะ เจ้าของลิขสิทธิ์ที่โด่งดังที่สุดนะคะ เป็นขวัญใจของชาวไทยมากที่สุดนั่นก็คือ Premiere League นะคะ แต่ความร่วมมือครั้งนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร และทำไม PSI ถึงเลือก CTH เราไปรับฟังกับ CEO ท่านนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ผมคิดว่ามันเริ่มต้นจากการที่เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทางคุณวิชัยทองแตง แล้วในส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าผมมีความรู้สึกประทับใจ ที่ผู้ชายคนนี้นะครับมีวิสัยทัศน์ และมีมุมมองที่กว้างไกลมาก ที่หาญกล้าไปประมูลคอนเทนต์ระดับโลกมาเนี่ยเราเรียกว่าระดับ world class เนี่ย เข้ามาให้คนไทยได้ พอดีในช่วงหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสได้พูดคุย แล้วก็ทำความรู้จักกันนะครับ ทาง CTH เองเนี่ยจุดแข็งนี่คือชัดเจนก็คือในเรื่องของคอนเทนต์ซึ่งมีคอนเทนต์ซึ่งซื้อคอนเทนต์เข้ามาเนี่ยในบริษัทเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์เนี่ยก็เป็นคอนเทนต์ระดับ world class ทั้งสิ้นนะครับนั่นคือจุดแข็งหลักของ CTH และจุดแข็งของ PSI ก็คือในเรื่องของตัวการที่มีฐานลูกค้าอยู่เป็น 14 ล้านครัวเรือนเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะส่งเอาคอนเทนต์เนี่ยเข้าไปยังบ้านใน 14 ล้านครัวเรือนนี้ได้ โดยที่ทาง CTH ไม่ต้องมา ลงทุนใด ๆ เพิ่มเติม แล้วก็ PSI ก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อคอนเทนต์มาเพิ่มเติม ต่างคนต่างมีหน้าที่ในการที่จะทำในงานของตัวเองให้มีความดีนะครับ แล้วก็เข้าถึงให้ได้ นี่คือผมคิดว่าเป็นจุดแข็งที่ทั้งสองฝ่ายมีต่างกันนะครับ เมื่อเอามาร่วมกันก็จะกลายเป็นจุดแข็งที่ทรงพลังมาก
ปรากฏการณ์ใหม่ที่คนไทยต้องตะลึง เมื่อสองยักษ์ใหญ่จับมือกัน CTH และ PSI ผนึกกำลังลุยตลาด 14 ล้านครัวเรือนด้วยแพ็กเกจใหม่ที่ยิ่งใหญ่สุดคุ้มที่ไม่เคยมีใครจัดให้ คุณจะได้ลุ้นสุดมันไปกับการถ่ายทอดสด สุดยอดฟุตบอล Premiere League อังกฤษ เกมการแข่งขันของสุดยอดลีกระดับโลกอย่าง Lalica ของสเปน และตื่นตาตื่นใจกับการถ่ายทอดสดส่งตรงจากประเทศบราซิล ของศึกฟุตบอลโลกปี 2014 ที่คอบอลทั้งโลกตั้งตารอ คุ้มค่ายิ่งขึ้น ด้วยรายการยอดฮิตจาก CTH และ PSI ที่พร้อมเสิร์ฟความพิเศษให้คุณก่อนใคร ทั้งหมดนี้ CTH จัดให้คุณได้ชมอย่างเต็มอิ่ม ด้วยแพ็กเกจใหม่ CTH PSI เริ่มต้นเพียงวันละ 9 บาทเท่านั้น แพ็กเกจใหม่จัดใหญ่สุดคุ้มที่ CTH เท่านั้น
ถ้ามาพูดถึงเรื่องของตัว ฟุตบอลเนี่ยถามว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยในประเทศเราเนี่ยดูกีฬากันทุกคนไหมนะครับคืออันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ดูกันทุกคนหรอก คอนเทนต์จึงไม่มีแต่กีฬาอย่างเดียว ก็เลยเอาคอนเทนต์เหล่านี้มารวมกันเมื่อลูกค้าซื้อปุ๊บเนี่ยเข้าไปก็ทำให้เขารู้สึกว่าได้ทั้งเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างมาเพราะบ้านก็ได้ดูเรื่องนี้กลุ่มก็จะกลายเป็นให้กลุ่มกว้างขึ้นนะครับแทนที่จะเป็นกลุ่มอยู่สมมุติว่ามี 50% ของกลุ่มเป้าหมายก็จะกลายเป็นสัก 60-70% เพิ่มขึ้นมาก็ทำให้คนมาหันมาเติมเงิน แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าที่มันไปได้เลยเนี่ยก็คือในเรื่องของราคามันถูกลง จากราคาที่มันถูกลงเนี่ยทำให้คนเนี่ยนะครับจ่ายได้ง่ายขึ้น ราคาถูกลงมันเนื่องจากอะไรหลายคนก็บอกว่าเอ้าก็ในเมื่อประมูลคอนเทนต์มาแพงๆแล้วก็จะทำให้ราคาเนี่ยมันถูกลงซึ่งมันเป็นเรื่องที่สวนทางกันเมื่อก่อนประมูลคอนเทนต์มาแล้วก็จะอยู่ในตัวเองก็จะกอดเอาไว้ นะครับการขายก็น้อยเมื่อหารเฉลี่ยต่อคนต่อหัวแล้วเนี่ยต้นทุนก็แพง แต่เมื่อเรา ความคิดเปลี่ยนใหม่ประมูลคอนเทนต์มาแทนที่จะไปกอดเอาไว้เองก็เอาคอนเทนต์นั่นแหละนะครับมากระจายไปหลายแพลตฟอร์ม เมื่อหารต่อหัวต่อคนนะครับต้นทุนก็จะดีไม่ดีอาจจะต่ำกว่าเมื่อก่อนด้วยก็ทำให้ราคาคอนเทนต์เนี่ยถูกลงจากราคาเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะราคา 1,500 นะครับอาจตอนปัจจุบันนี้เหลือ700ก็ได้ดู พอราคามันลดลงคนก็พร้อมที่จะจ่ายคนกลุ่มหนึ่งก็พร้อมที่จะจ่ายมากขึ้นฐานก็กว้างขึ้นบวกกับก็เอาคอนเทนต์ที่ผสมผสานเข้ามาให้คนกลุ่มคนครอบครัวได้มีโอกาสได้ดูกลุ่มแม่บ้านได้ดูแล้วก็กลุ่มพ่อบ้านได้ดูความคุ้มค่าก็เกิดขึ้น บวกกับการที่ PSI เองเนี่ยก็มีช่องอยู่แล้วเนี่ยเป็น 200-300 ช่องเราไม่เติมเงินเนี่ยนะครับเราก็ดูช่องมาตรฐานช่องปกติได้ขนาดนั้นอยู่แล้วแต่เมื่อเติมเงินเข้าไปที่เราอยากจะดูพิเศษเราก็เพียงแต่ว่าเติมเงินเข้าไปก็ได้ดู นะพอมันสิ้นสุดก็ยกเลิกก็หรือจบกันไปไม่มีข้อผูกพันใดๆทั้งสิ้น นี่เป็นที่มาที่ไปของธุรกิจที่ตรงนี้ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามุมมองของธุรกิจต่างๆ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ มันเปลี่ยนไปก็ทำให้คนไทยเริ่มคุ้นชินด้วยอะไรด้วยนะครับ เพราะบวกกับฐานลูกค้าด้วยเนี่ยจึงทำให้ธุรกิจเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมาก เมื่อก่อนนี่คนที่เป็นเจ้าของคอนเทนต์ก็จะขายกล่อง แล้วก็ทำระบบทุกอย่างทำเองหมด แต่เราเนี่ยมาพังทลายเรื่องกำแพงตรงนั้นลง โดยการเอาความร่วมมือ PSI ก็เริ่มต้นจากจุดว่าเราเป็น คนที่ทำฮาร์ดแวร์ทำเรื่องของการกระจายบล็อกทำเรื่องของตัวระบบเนี่ยซึ่งเรามีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ เราก็จะทำเรื่องนี้ แล้วเราก็ไปดึงพันธมิตรมา โดยการที่พันธมิตรก็มีแต่เฉพาะคอนเทนต์เอามารวมกัน นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มทำเมื่อประมาณสัก 7 ปีที่ผ่านมา ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ว่าอ๋อวิธีการแบบนี้ทำให้ เราเอาความสามารถความชำนาญแต่ละคนมารวมกัน แต่แน่ๆแหละนะครับการเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันก็มีความที่ คนบางทีเราก็คิดในมุมณตรงจุดนั้นเนี่ยเข้าใจในมุมของเราว่ามันน่าจะไปได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็คือคอนเทนต์มันไม่ตอบโจทย์มันก็ไปไม่ได้ แต่แตกต่างกับครั้งนี้โดยสิ้นเชิง แตกต่างอย่างไรทั้งด้านประสบการณ์ ผมคิดว่าใน 2 ครั้งที่ผ่านมาทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ประสบการณ์ทางด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ มีการพัฒนาเทคโนโลยีจากคอนเทนต์ที่เป็นระบบธรรมดา การเติมเงินที่เป็นระบบธรรมดาที่เมื่อก่อนเราเรียกว่า standard คือเป็นความชัดภาพชัดธรรมดา กับครั้งนี้ที่เป็นภาพคมชัดสูง เราเรียกว่าระบบ HD บวกกับคอนเทนต์ที่เข้าไป บวกกับในเรื่องของตัว คนที่เป็นเราเรียกว่าอะไรนะผู้เล่นนะครับก็คือคนที่ประมูล ซึ่งเป็นระดับ World Class อย่างเช่น CTH นะครับซึ่งประมูลคอนเทนต์มาอย่างที่เราทราบกันอยู่ บวกกับประสบการณ์ที่เราเองเนี่ยนะครับได้เรียนรู้จาก 2 ครั้งแรก ทำให้เราเนี่ยนะครับเอาประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับมาทุ่มเทกับงานในครั้งนี้ ทุกคนมีความสามารถเฉพาะตัว PSI มีความสามารถในเรื่องของ การทำเรื่องของฮาร์ดแวร์การกระจาย เราเรียกว่าแพลตฟอร์มแล้วกันนะครับส่วนคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ย นะครับก็คือเป็น CTH เป็นใครก็แล้วแต่ PSI ก็ไม่ใช่เฉพาะร่วมมือแต่ มีความร่วมมือแต่เฉพาะ CTH แต่ยังมีความร่วมมือกับเจ้าของคอนเทนต์อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นของทาง RS ซึ่งเราก็ได้มีความร่วมมือในการที่จะเอาคอนเทนต์ของ RS เนี่ยนะครับมากระจายในกล่องนี้ด้วยนะครับก็คือ Lalica และก็บอลโลก บวกกับเรื่องของคอนเทนต์ของทาง Workpoint เอง ซึ่งก็จะได้สิทธิ์วอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะครับซึ่งประเทศไทยเป็นวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยนะครับก็ได้สิทธิ์และมีโอกาส ได้เข้ารอบลึกๆตรงนี้ ก็ ในช่วงของกลางปีนี้เป็นต้นไปก็จะมีวอลเลย์บอลเนี่ยนะครับที่คอนเทนต์ตัวของ Workpoint ประมูลมาได้ ก็จะลงมาในกล่องนี้ บวกกับการที่ความร่วมมือต่ออื่นๆต่อไป ไม่ว่าจะเป็นทาง True Vision ซึ่งเรามีความร่วมมือกันอยู่แล้ว ผมคิดว่า True Vision เองเนี่ยมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเติมเงิน ซึ่งเมื่อก่อน True Vision เองก็คือเอาคอนเทนต์ตัวเองแล้วก็ทำกล่องเองเนี่ย True Vision ก็เริ่มมองมีมุมมองที่เปลี่ยนไปก็คิดว่าเนี่ยวิธีการใหม่ที่เราคิดขึ้นมานี่แหละ คือความร่วมมือใหม่เนี่ยในการที่จะเอาคอนเทนต์เนี่ยนะครับกระจายไปยังจุดต่างๆเป็นผลทำให้ผมคิดว่า True Vision เองเนี่ยก็คงจะใช้โมเดลเดียวกันนะครับในการที่จะเติมเงิน PSI ก็เหมือนสนามบินคอนเทนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น CTH เป็น ทาง Workpoint หรือเป็น RS เนี่ยก็ถือว่าเป็นการบินที่มาใช้ เราก็เตรียมทุกอย่างมาให้พร้อมคุณมาถึงปุ๊บความสะดวกสบายก็เข้ามาก็คล้ายๆกันก็เหมือนกับว่าเราเป็นเจ้าของกล่อง ก็คอนเทนต์มาคุณก็ ส่งคอนเทนต์ไปที่บ้าน ถ้าลูกค้าเติมเงินเงินนั้นก็จะ เข้าไปสู่ของทางเจ้าของคอนเทนต์เลยโดยที่ไม่ต้องมาผ่านกระบวนการของ PSI ทั้งสิ้นซึ่งไอ้กระบวนการนี้เราทำมาให้หมดเหลืออย่างเดียวว่าไอ้ระบบการที่ถ้าคอนเทนต์คุณน่าสนใจคอนเทนต์คุณดีเขาเติมเงินทุกครั้งเงินเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปสู่ เจ้าของคอนเทนต์นั้นๆเลยซึ่งตรงนี้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้นครับจากความร่วมมือทั้งหมดที่ได้กล่าวมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ย ถ้าไปถามถึงผู้ใช้เนี่ยผู้ใช้จะได้ประโยชน์อะไร ผมคิดว่านี่แหละคือคำตอบสุดท้ายผู้ใช้ได้ประโยชน์สูงสุด ก็คือ วันนี้ผู้ใช้มีทางเลือกมากมาย ได้ดูช่องรายการที่เป็นฟรีฟรีโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ จากเดิมเมื่อก่อนเราต้องผู้ใช้ต้องไปซื้อนู่นซื้อกล่องนั้นกล่องนี้มากมายเลย ปัจจุบันไม่ต้องแล้วผู้ใช้ก็มีกล่องเดียวเนี่ยนะครับจะเติมเงินไปค่ายไหนยังไงก็ได้เลยจะชอบคอนเทนต์อันนี้ก็เติมไม่ชอบก็ไม่ต้องเติมสรุปก็คือว่าผู้ใช้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับและราคาถูกลงมีทางเลือกมากขึ้นนะครับแล้วเพื่อนช่างได้อะไร นอกเหนือจากการที่เราติดตั้งกันแล้วเมื่อก่อนก็เลิกลากันไปแต่วันนี้เพื่อนช่างก็สามารถที่จะมีบริการเสริมต่อเช่นการเติมเงินให้กับลูกค้าการขายบัตรก็ทำให้มีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นสำหรับเพื่อนช่างนะครับ จากความร่วมมือ หลายๆอย่างที่พูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น PSI เองเนี่ยถ้าเปรียบเทียบอย่างที่บอกว่าเป็นชานชาลาเป็นสนามบิน วันนี้มีถ้าเปรียบเทียบเป็นสนามบินก็มีสายการบินยักษ์ใหญ่ๆเนี่ยมาลงที่สนามบินนี้ ก็เหมือนกับการที่เราเองเนี่ยพร้อมทั้งเรื่องของตัวสินค้า นะครับกล่องรับดาวเทียมคอนเทนต์ที่เตรียมไว้มูลค่าหลายหมื่นล้านนะครับที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยก็จะมาลงที่กล่องนี้ ก็เหลืออย่างเดียวว่าเพื่อนช่างของเราเนี่ยจะนำไอ้ตัวมูลค่าเหล่านี้ กระจายไปยังลูกค้าของท่านได้อย่างไร มันขึ้นอยู่กับ เพื่อนช่างทุกคนที่ไปสร้างมูลค่าเพิ่มของตัวเองทำอย่างไรนะครับให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเลือกใช้บริการของเราและยังคงใช้บริการทางด้านการเติมเงินทางด้านการซื้อบัตรขายบัตรต่างๆนี่คืออีกช่องทางหนึ่งและอีกโอกาสหนึ่งที่ผมคิดว่าเพื่อนช่างของเราเนี่ยสามารถที่จะไปสร้างรายได้เพิ่มให้กับแต่ละคนเองครับขอให้โชคดีนะครับ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้า PSI ทุกท่านเลยค่ะโดยเฉพาะคนที่มีกล่อง O2 Digital HD นะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะที่คุณจะสามารถทดลองชมในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆนะคะและต่อเนื่องในเรื่องของการเติมเงินแบบง่ายๆสะดวกสบายค่ะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเรายังมีมุมมองดีๆทางฝั่งของ CTH บ้างแต่จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามต่อในเบรกหน้าพักสักครู่เดียวค่ะ